ครับ
เอาอีกแล้วครับ
วันนี้เรามาตำส้มตำกันอีกแล้ว
เคยอีสานนะครับ อยู่จนตำเป็นนะครับ
วันนี้เยอะนะครับ ไปขโมยมะละกอลูกใหญ่มา
สั่วครับ เนี่ย
เยอะมากวันนี้
กุ๊กไปมันก็ไม่เยอะแหละ
อืม สิหมดว่าดูเนี่ยหมดเปล่าไม่รู้
ฮะ เดอ หมดทุกวัน
เซ็งจริงๆกินไม่เคยหมดเลยส้มตำเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้
เรากินติดกันมากี่คืนแล้ว
คือต้นไหนไม่หมดเราก็ไม่เลิก
ฮะ กินจนกว่าส้นจะด่า
เขาจะรู้ตัวว่าโอ๊ยไปใส่หมดเนาะ
ส้นอยากกินอ่ะ อยากกินลูกสุก
เป็นไงเสียงโขกป๊อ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 ก
ผ่านไหมคะเพื่อนๆ ผ่านบอ
แปลกนะไหมครับส้มตำเขาตำตำต้องคิ้วอย่างเงี้ย หรือว่ากลัวพริกเข้าตา
อ้าวเราไม่เคยดูชื่อ
น้ำมันน้อยไปผมไม่แน่ใจ
นะ
มันน้ำมันน้อยไป
จ่ายมันที่บ่จืดซะติ
แน่ ชิม
เข้ากันแล้วเหรอ
เข้าแล้ว เม็ดเม็ด เปรี้ยว
ใส่น้ำตาลอีก
น้ำตาลทรายเหรอเธอ
เออใช่
น้ำตาล
ทุกทีนี้ชิมนี้โอเคเลยนะ
วันนี้กินมะนาวสี่ลูกสี่ซี่
เอา เดี๋ยวเอามะนาวเอา
สาวจีน
ให้ป้าโอก่อน
เปรี้ยว
น้ำตาล
แต่ก็อร่อยอยู่
พอเหรอ วันนี้ฝีมือไม่คงที่เท่าไหร่
อันนี้เครื่องมันเยอะ มะนาวมันลูกใหญ่
บางทีเขาคลุกเขา ปึ๊บเขาได้เลยแต่วันนี้ดูสิฮะ
ได้
แมนบ่เนาะ
แนน กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน อย่าไปคิดเยอะ ปลาเยอะแต่ว่าวันนี้
โอ้เมื่อวานสีแดงกว่านี้เนาะ
ใช่เมื่อวานเคยใส่อยู่
เข้มข้น
อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่
ครับ ครับ นี่ไม่มีอะไรก็ มาม่า
มาม่าปลากระป๋องปลาปลาป๋องเปิด มีหอยเหลือหน่อย
อ่ะไปครับ
ไปล้าง
ไปครับเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาเดิมครับสองทุ่ม
ไม่น้อยเนี่ยโคตรเยอะเลย
สองทุ่มครับ
เยอะเมื่อวาน
โอ้สีจืด เมื่อวานออกแดง
เอามาม่าอมน้ำ
ๆอ่ะครับสวัสดีครับ นะครับใส่มะเขือเทศอยู่นะเพื่อนๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ